เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเวลาเราไปเที่ยวเดนมาร์กเราแทบไม่เห็นใครใช้ถุงพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งกันเลย เขาไม่ได้เพิ่งจะมารณรงค์กันนะคะ แต่เดนมาร์กเป็นประเทศแรก ๆ ในโลกเลยที่จัดการเรื่องนี้ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว เคล็ดลับของเขามี สาม ข้อง่าย ๆ เลยค่ะ ข้อแรกเลยเขาไม่ได้แบนนะคะ แต่เขาใช้ภาษีค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม รัฐบาลเริ่มเก็บภาษีถุงพลาสติกจากร้านค้า พอถุงมีราคา คนก็ไม่อยากจ่ายเพิ่มสิคะ ข้อ สอง ผลลัพธ์มันเวิร์กมาก การเก็บเงินค่าถุงทำให้ปริมาณการใช้ลดลงไปกว่าครึ่ง จนการพกถุงผ้าไปช้อปปิ้งกลายเป็นเรื่องปกติสุดๆ ของที่นั่นไปโดยปริยายเลยค่ะ และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการเปลี่ยน mindset ค่ะ การทำให้ถุงพลาสติกไม่ใช่ของฟรีทำให้คนเริ่มฉุกคิดว่า เอ๊ะ ของที่เราซื้อเนี่ยจำเป็นต้องใช้ถุงจริงๆไหมนะ ฟังดูดีเนอะ เห็นไหมคะว่าแค่เปลี่ยนกฎเกณฑ์เล็กๆ ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้โลกได้เลย แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าวิธีแบบเดนมาร์กจะใช้ได้ผลในบ้านเราไหม ลองคอมเมนต์คุยกัน ถ้าชอบเรื่องราวน่ารู้รอบโลกแบบนี้ กดติดตามไว้เลยนะคะ